จะนำมโหสถเข้ามาพระราชวัง จึงรับสั่งให้เสนกะบัณฑิตเข้าเฝ้าเพื่อขอความคิดเห็น เสนกะบัณฑิตเนี่ยเป็นคนจิตใจคับแคบ ไม่อยากเห็นใครดีกว่าตน จึงกราบทูลว่าขอเดชะ บุคคลไม่ได้เป็นบัณฑิตเพียงเพราะสร้างศาลาได้เท่านั้น การสร้างศาลาเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นอัจฉริยะบุคคลแต่อย่างไร พระราชาทรงดำริว่า เสนกะบัณฑิตน่าจะมีเหตุผลจึงทรงนิ่งไม่ตรัสอะไร ทรงส่งทหารของอมาตย์กลับไปพร้อมรับสั่งให้คอยเฝ้าพิจารณาดูมโหสถบัณฑิตอยู่ที่นั่นต่อไป เพื่อส่งข่าวให้ทราบเป็นระยะระยะนั่นเอง ขณะอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นอำมาตย์ได้เห็นมโหสถบัณฑิตวินิจฉัยคดีความ